สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป สองทับห้า ทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่ะ เรามารู้จักการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ มะม่วง มะม่วงหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด มะละกอหนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีด ถามว่า มะม่วงกับมะละกอหนักรวมกันเป็นกี่กิโลกรัม กี่ขีด คำว่ารวมกัน แสดงว่าเราจะต้องเอามาบวกกันใช่ไหมคะ อ่ะ มาดู หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด รวมกับ หนึ่งกิโลกรัม สองขีด อันดับแรกเราก็จะเอาหน่วยขีดมารวมกันก่อน ก็คือ ห้าขีด รวมกับ สองขีด ห้าบวกสอง เท่ากับ เจ็ดขีด นะคะ หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด รวมกับ หนึ่งกิโลกรัม สองขีด อ่ะ เมื่อกี้เรารวมหน่วยขีดแล้วใช่ไหม เหลือหน่วยกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัม บวก หนึ่งกิโลกรัม ก็เท่ากับ สองกิโลกรัม นะคะ ทีนี้ ห้าขีด บวก สองขีด ก็เท่ากับ เจ็ดขีด นะคะ ดังนั้นมะม่วงกับมะละกอหนักรวมกันนะคะ สองกิโลกรัม เจ็ดขีด นะคะ เรามาดูวิธีทำนะคะ วิธีทำ เราก็จะเขียนคำว่าวิธีทำไว้รอนะคะ แล้วก็จะเขียนหน่วยกิโลกรัมกับขีดไว้นะคะ กิโลกรัมจะอยู่ซ้ายมือของคำว่าขีดนะคะ จะอยู่ก่อนคำว่าขีดเนาะ เพราะเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่า ต่อมานะคะ บรรทัดแรก เราก็จะเขียนน้ำหนักของมะม่วงนะคะ มะม่วงหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีดนะคะ บรรทัดที่สอง ถัดลงมานะคะ ก็จะเขียนคำว่ามะละกอหนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีดนะคะ เขาบอกว่าให้เอามารวมกันใช่ไหม ก็คือเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากนั้นก็ขีดเส้นใต้ หนึ่งเส้นนะคะ หนักรวมกัน เราก็บวกเลย ห้า ขีดบวก สองขีดก็เท่ากับ เจ็ดขีด มาบวกหน่วยกิโลกรัมบ้าง หนึ่งกิโลกรัมบวก หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สองกิโลกรัมนะคะ น้ำหนักรวมนะคะ สองกิโลกรัม เจ็ดขีดนะคะ ตอบ บรรทัดต่อมานะ ตอบ สังเกตดีๆ คำว่าวิธีทำกับคำว่าตอบจะอยู่ตรงกันนะคะ มะม่วงกับมะละกอหนักรวมกันเป็น สองกิโลกรัม เจ็ดขีด เห็นไหมคะ เวลาตอบจะตอบเป็นตัวเลขไทยเสมอนะคะ ต่อไปนะคะ จะให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงในสมุด เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเขียนโจทย์ด้วยนะคะ โจทย์ไม่ยาวนะคะ สองข้อ โจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่า สี่กิโลกรัม เจ็ดขีด กับ ห้ากิโลกรัม สองขีด รวมเป็นกี่กิโลกรัม กี่ขีด แสดงว่าเราจะต้องเอามาบวกกันนะคะ อ่ะ มาทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เฉลยข้อที่หนึ่งวิธีทำให้นักเรียนเขียนโจทย์ด้วยนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็มาเขียนวิธีทำ เราจะต้องเขียนหน่วยอะไรไว้ก่อน หน่วยกิโลกรัม กับหน่วยขีดไว้ก่อนนะคะ อ่า สี่กิโลกรัม เจ็ดขีด นะคะ รวมกับ ห้ากิโลกรัม สองขีด อ่า หลังจากนั้นขีดเส้นใต้ หนึ่งเส้น แล้วก็คำตอบขีดเส้นใต้ สองเส้น เจ็ดบวกสองเท่ากับ เก้า เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า สี่กิโลกรัมบวกห้ากิโลกรัมก็เท่ากับเก้ากิโลกรัม ดังนั้นตอบ คำว่าตอบนะคะ จะอยู่ตรงกับคำว่าวิธีทำนะคะ เวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ตอบ เก้ากิโลกรัม เก้าขีด เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ <coughs> ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง โจทย์บอกว่า หก กิโลกรัม สี่ขีด กับ ห้า กิโลกรัม กับ ห้า ขีดนะคะ กับ ห้า ขีด รวมเป็นกี่กิโลกรัม กี่ขีด นะ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำ เขียนหน่วยกิโลกรัมไว้รอเลย กับหน่วยขีดไว้ อ่า หก กิโลกรัม สี่ขีด กับ ห้า ขีดนะคะ รวมกับ ห้า ขีด สี่ขีดบวก ห้า ขีดเท่ากับ เก้า ขีด หก กิโลกรัม ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมา ตอบนะคะ เราก็จะตอบ หก กิโลกรัม เวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ หก กิโลกรัม เก้า ขีด เสร็จแล้ว สอง ข้อนะคะ ต่อไป เจ็ด กิโลกรัม แปด ขีดนะคะ เจ็ด กิโลกรัม แปด ขีด รวมกับ รวมกับ สอง กิโลกรัม สี่ ขีด เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ อ่ะ มาดูวิธีทำนะคะ เราก็จะเขียนหน่วยกิโลกรัมกับหน่วยขีดไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ เจ็ด กิโลกรัม แปด ขีด เราก็มาเขียนเลย เจ็ด กิโลกรัม เขียนให้ตรงกับหน่วยกิโลกรัมนะคะ แปด ขีดก็ให้ตรงกับหน่วยขีด ต่อไปรวมกับคือเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะไม่เขียนชิดกันจนเกินไปนะ คำว่ากิโลกรัมกับคำว่าขีดนะคะ เขียนห่างกันนิดนึงนะคะ อ่า รวมกับ สอง กิโลกรัม สี่ ขีดเนี่ย สอง กิโลกรัม สี่ ขีด หลังจากนั้นก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น แล้วก็ขีดเส้นใต้คำตอบ สอง เส้นนะคะ แปด บวก สี่ เท่ากับ สิบสอง นะคะ ต่อไป เจ็ด กิโลกรัม บวก สอง กิโลกรัม เท่ากับ เก้า กิโลกรัม อ่า ทีนี้เราจะได้คำตอบคือ เก้า กิโลกรัม สิบสอง ขีด อ่า ซึ่งเรารู้แล้วว่า ว่าอะไรคะ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ถูกไหม อ่า สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ของเรามันเป็น สิบสอง ขีดใช่ไหมคะ อ่า สิบสอง ขีด เราจะแบ่งเป็น สิบ ขีด กับ สอง ขีด นี่ จะได้ สิบ ขีดกับ สอง ขีด ซึ่ง สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะเอา หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยมาบวกกับ เก้า กิโลกรัม รวมเป็น สิบ กิโลกรัม นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา สอง ขีดตัวนี้นะคะ มาเขียนได้เลยนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ สิบ กิโลกรัม สอง ขีดนะคะ อ่า สิบ กิโลกรัม สอง ขีด เวลาตอบก็จะตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่า ข้อต่อไปเลยนะคะ สอง กิโลกรัม สาม ขีด รวมกับ สิบแปด ขีด เท่ากับเท่าไหร่ อ่า รวมกันก็เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ทีนี้ สิบแปด ขีดนะคะ สิบแปด ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมกับ แปด ขีด นะ เพราะ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ สิบ ขีดเนาะ เราก็จะมาเขียนแสดงวิธีหาคำตอบ อันดับแรกเขียนวิธีทำไว้เลยนะคะ แล้วก็เขียนหน่วยกิโลกรัมกับหน่วยขีดไว้รอเลยนะคะ อ่า สอง กิโลกรัม สาม ขีด รวมกับ หนึ่ง กิโลกรัม แปด ขีด สาม บวก แปด เท่ากับ สิบเอ็ด สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม อ่า ทีนี้ อ่า สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม แต่ของเราตอนนี้มี สิบเอ็ด ขีดใช่ไหม อ่า ก็จะได้เป็นแบ่งออกเป็น สิบ ขีดกับ หนึ่ง ขีดใช่ไหม สิบ ขีดก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมมาบวกกับ สาม กิโลกรัมเนี่ย ก็จะเท่ากับ สี่ กิโลกรัม แล้วก็เหลือ หนึ่ง ขีดตรงนี้นะคะ เราก็เอา หนึ่ง มาเติมนะคะ เราก็จะได้คำว่าหรือ สี่ กิโลกรัม หนึ่ง ขีด เวลาตอบนะคะ ให้ตอบเป็นตัวเลขไทย ต่อไป ต่อไปนะคะ อ่า ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบลงในสมุดอีกสองข้อนะคะ อันนี้ให้ทำลงในสมุดเหมือนเดิม ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบห้ากิโลกรัม เก้าขีด รวมกับเจ็ดกิโลกรัม สี่ขีด เท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกเราก็เขียนโจทย์เสร็จแล้วก็จะมาเขียนคำว่าวิธีทำนะคะ เขียนหน่วยกิโลกรัมไว้รอเลย กับหน่วยขีด สิบห้ากิโลกรัม เก้าขีด รวมกับเจ็ดกิโลกรัม สี่ขีด ขีดเส้นใต้คำตอบสองเส้นนะคะ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสอง เราจะได้คำตอบคือ ยี่สิบสอง กิโลกรัม สิบสาม ขีดนะคะ ซึ่ง อ่า ซึ่ง สิบสาม ขีดก็จะเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมกับสามขีดใช่ไหมคะ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย เราก็เอาไปบวกกับ ยี่สิบสอง กิโลกรัมนะคะ เราก็จะเขียนคำว่าหรือนะคะ หรือ คำตอบก็จะเป็น ยี่สิบสาม กิโลกรัม สาม ขีดนะคะ เราก็จะตอบ ยี่สิบสาม กิโลกรัม สาม ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อสอง อ่า ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด รวมกับ สิบห้า ขีดนะคะ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด รวมกับ สิบห้า ขีด ซึ่ง สิบห้า ขีดเท่ากับเท่าไหร่นะ สิบห้า ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม กับ ห้า ขีด ใช่ไหมคะ อ่า เรามาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ เขียนหน่วยกิโลกรัมไว้นะคะ และหน่วยขีดนะคะ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด รวมกับ หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ขีด ห้าบวกห้าเท่ากับ สิบ นะคะ สามบวกหนึ่งเป็น สี่ สอง ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมานะคะ จะได้คำตอบคือ ยี่สิบสี่ กิโลกรัม สิบ ขีดนะคะ สิบ ขีดตรงนี้นะคะ เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ หรือนะคะ หรือ ยี่สิบสี่ กิโลกรัมบวกอีก หนึ่ง กิโลกรัมก็จะเป็น ยี่สิบห้า กิโลกรัม เราก็จะมาเขียนตอบ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ คำตอบคือ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ต่อไป อ่า หนึ่งกิโลกรัมหกขีด หนึ่งกิโลกรัมหกขีด น้อยกว่า สองกิโลกรัมสี่ขีดอยู่เท่าไหร่ เราก็จะแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ โดยถ้ามีคำว่าน้อยกว่า หรือคำว่ามากกว่า มันจะเป็นการ ลบทันทีนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะลบเราก็จะต้องเอาตัวเลขที่มากเป็นตัวตั้ง ลบด้วยตัวเลขที่น้อยนะคะ ซึ่ง หนึ่งกิโลกรัมหกขีด กับ สองกิโลกรัมสี่ขีด อันไหนมาก ก็คือ สองกิโลกรัมสี่ขีดมากเป็นตัวตั้ง หนึ่งกิโลกรัมหกขีดนี้เป็น ตัวลบนะคะ นี่เราก็จะได้ สองกิโลกรัมสี่ขีด ลบด้วย หนึ่งกิโลกรัมหกขีด หลังจากนั้นก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น สี่ลบหกได้ไหม สี่ลบหกไม่ได้นะคะ เราก็จะทำการยืมนะคะ ยืมสองนะคะ สองในหน่วยกิโลกรัม ยืมสองในหน่วยกิโลกรัมมาหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สองโดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ทีนี้เดิมมีอยู่แล้วสี่ขีด ยืมเข้ามาสิบขีด รวมเป็น สิบสี่ขีด สิบสี่ลบหกเท่ากับแปด หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ คำตอบคือ แปดขีดนะคะ ต่อไป สี่กิโลกรัมสองขีด มากกว่าเก้าขีดอยู่เท่าไหร่ เราก็มีคำว่ามากกว่าเนี่ย เราเอามาลบกันเลยนะคะ เอาตัวเลขมากเป็นตัวตั้ง สี่กิโลกรัมสองขีดกับเก้าขีดอะไรมากกว่ากัน ก็คือ สี่กิโลกรัมสองขีดมากกว่าก็จะเป็นตัวตั้ง เก้าเป็น ตัวลบนะคะ สี่กิโลกรัมสองขีดลบกับเก้าขีด นะคะ สองลบเก้าไม่ได้นะคะ สองลบเก้าไม่ได้ เราจึงไปทำการยืม ในหน่วยกิโลกรัมมาคือ สี่กิโลกรัมใช่ไหม โดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือ สามกิโลกรัม นะคะ เดิมเรามีอยู่แล้ว สองขีด ยืมเข้ามา หนึ่งกิโลกรัมหรือ สิบขีด ก็เท่ากับ สิบสองขีด สิบสองลบเก้าเท่ากับสามนะคะ มาดูหน่วยกิโลกรัม สาม ไม่มีตัวลบก็ชักลงมานะคะ คำตอบที่ได้คือ สามกิโลกรัม สามขีด อ่า ต่อมานะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ ลงในสมุด อย่าลืมนะ ถ้ามีคำว่าน้อยกว่าหรือคำว่ามากกว่านี้แสดงว่าจะต้องเอามาลบกันนะคะ โดยเราจะเอาตัวเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยตัวเลขน้อยนะคะอ่าอันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดเลยนะคะ สองข้อนะ ต่อไป สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือนักเรียนนะคะ หาผลลบ หาผลบวกหรือผลลบเกี่ยวกับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด เราทำได้โดยนะคะ นำน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือลบกันนะคะ วันนี้นะคะการบ้านแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด นะคะ วันนี้การบ้านแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถนะคะ อ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะคะ บทที่ สี่จุดแปด ในหนังสือเรียนเล่มสีม่วงของเราเลยนะคะ หรือถ้าเขียนจดตามคุณครูไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูซ้ำได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ